สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องหลาวเงินเมืองยางนะคะ วันนี้น้องหลาวเงินก็ ยังไงอะวันนี้จะไปตามติดชีวิตคนดำนานะคะว่า ค่าแรงเท่าไหร่แล้วก็ ยังไงอะค่าแรงเท่าไหร่แล้วก็ดำนาวันละ กี่คนเขาจะจ้างกี่คนนะคะสำหรับนาหัวหนึ่ง ไม่รู้ว่ากี่คนละ คนละ เท่าไหร่นะคะ ค่าแรงเท่าไหร่เราไปรอเดี๋ยวเราไปตามติดชีวิตคนดำนากันนะ <laughs> แต่ว่าคือไม่ได้ไปตั้งแต่ตอนเช้านะแต่เขาอ่ะจะตื่นตั้งแต่ตอนเช้าๆไปเลยอ่ะประมาณ5 โมง 6 โมงก็ออกไปแล้วอ่ะแล้วก็พอ ไปดำนา ประมาณ บ่าย 2 โมงอะไรอย่างนี้ก็กลับถึงบ้านแล้วนะคะก็คือเร็วนะคะแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าเขาจ้างกี่คนเนาะทำไมมันแบบ เสร็จเร็วอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะตอนนี้ก็คือ กำลัง จะก็คือคุณแม่เรานะ <laughs> ก็คือคุณแม่เราแหละที่ไปดำนานะแต่โทรมาสั่งอยากให้ซื้อส้มตำไปนะคะก็เลยจะซื้อส้มตำไป คนดำนายังเลือกกินอีกนะ <laughs> ก็คือเขาเลี้ยงข้าวไหมวันละกี่มื้อ ต่อคนอะไรอย่างงี้ต่อคนว่ะ ก็คือเลี้ยงวันละกี่มื้อแล้วก็ค่าแรงเท่าไหร่นั่นแหละเนาะเดี๋ยวเราไปดูไป ชมกันเลยค่ะเดี๋ยวไปเอาส้มตำก่อนนะคะ โอเคค่ะตอนนี้ก็คือไปเอาส้มตำมาแล้วนะคะขออนุญาตใส่แว่นวันนี้ใส่แว่นนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยว แดดแรงแล้วก็ ถนนมันมีฝุ่นเนาะเดี๋ยวมันเข้าตาน้องหลาวเงินยิ่งแบบตารู้สึกเจ็บๆอยู่ไม่อยากให้ฝุ่นเข้าตานะ นี่ได้แล้วสอง อันไปเอาไปให้ ที่นาน้องหลาวเงิน ครกหนึ่งเหรอเขาเรียกครกหนึ่ง จานหนึ่งแล้วก็เอาไปให้คุณแม่ที่ดำนา กับ คนน่าจะเป็นคนในหมู่บ้านน้องหลาวเงินหมดแหละโอเคเดี๋ยวเราไปเจอที่นาเลยนะคะไม่มีคนไถ ถนนให้ เพราะว่าต้องเดินไปต้องเดินไปคนเดียวต้องไปคนเดียวนะคะทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอที่นาเลยนะคะ กว่าจะเจอนะคะ <laughs> น้องหลาวเงินไม่รู้ ที่นาไม่รู้ว่านี่นาใครด้วยนะแล้วก็ไม่รู้ว่ามาทางไหน โอ้โหเดินแบบ ถนนก็ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะคะ แบบยากมากแล้วก็ หาคุณแม่ไม่เจอนะคะโทรหาก็ไม่ติดค่ะเพราะว่าในนานี้ไม่มีสัญญาณนะคะไม่รู้เห็นหน้ากันไหม ก็คือในนานี้ไม่มีสัญญาณเลยนะ ไม่มีสัญญาณมีค่ะมีของน้องหลาวเงินมีนะแต่ของคุณแม่ไม่มีอ่ะโทรหาไม่ติดเลย เมื่อกี้ก็แวะให้คุณพ่อแล้วแล้วก็ มาตรงๆเลยตอนนี้ก็คือมาเจอแล้วนะคะ หายากมากนาอยู่ข้างในเลย ทุกคนก็คือ พักกินข้าวเลยค่ะ เนี่ยคุณแม่ลอยเลย ฮะ หาแทบยาก ดูจากกระท่อมนี้นะแล้วก็ วนมาดู นู่นน้องหลาวเงินอะ รถอะคือถนนอะอยู่นอกนู่นนะคะแล้วก็คือนาเข้ามาถ้าถึงจะถึงที่เขาดำนานะ โอ้หาแทบ ยากสุดละ อันนี้จะเป็นอะไรอะ สวนอ้อยอะ นี่น่าจะปลูกอ้อยนะ นี่หน้าไผ่เหรอ อ๋อ หน้าไผ่หน้าไผ่หน้าปลาเอ่ยเนาะ หายาหาเย็น
หายาหาเย็น หน้าไผ่หน้าไผ่เป็นหน้า
กินข้าวยะ
เอามาเปียที่ไหน
ปะเอ่ยว่ะ เขาอยากกินนะ
เขาไข่ใช่ไหม
กินนะ
มีมาเลย
นี่ ส้มตำที่ซื้อมาเมื่อกี้นะ โอ้
อ๋อ
ต้องไปลอย
ตำยำตำลมมิด
ลมมิด
มาค่ะมาหน้าวันนี้บันนิดเด้อ
มีอะไรบ้างอะ
โอ้ทุกเนี่ยได้10ช่องดีเยอะตุ้มขึ้นปนเยอะหมด
ลมมิดลมมิด
มี
แล้ว
ส้มตำ
มะละกอไส้กรอก ตีนไก่
ไอ้อะไรอ่ะกันลงคำปนน่ะเดี๋ยวมันที่จริงเขาจะปอก
ลูกชิ้น อุ้ยเยอะมาก เราว่านาใครนาใครนาคุณลุงคุณป้าเรานะ ตอนนี้ก็คือกินข้าวเสร็จกันแล้ว
นาคนดู
คุณลุงพี่สาวคุณโตนะคะ
พี่สาวคนแรก
นายป่าลง
พี่สาวใหญ่พี่สาวใหญ่ คุณป้าใหญ่ แต่คุณป้าใหญ่ไม่มาเอาหลานอยู่บ้านหรือ
ป้าใหญ่ไม่มา
เอาละ
เปล่าไม่รู้
เอาหลานหน่อยๆนั่นเอาหลานอยู่บ้านเนาะ
เอาหลานเล็กๆนะ
มาเนี่ย
นี่
บอกโก้น่ะ
ตอนนี้พักกินข้าวทุกคนก็คือกินข้าวเสร็จแล้วนะ
มาจำจีนถึงตามกันเมื่อ
กินนะ
นี่มากี่ก้อนนี่ไหน
หมูเป็นอันก้อหันนี่ว่ะ
หนึ่งสองสามสี่
หก หกเกาะหกเกาะ
หกก้อน
เจ้ามัน
หกคน
ปีนายะ
หกคนแล้วก็
ค่าแรงวันละเท่าไหร่
ที่ไหนนู้นมาไหน
100ตัด
100
100 100
หยวน
100 หยวน
หยวน100จัด
ก็เป็นเงินบาทไง
100จัดที่หนีกลับบ้านนะ
เออ
สื่อสังคมโพเลย
ปีจำปีไหน
เออ
ร้อยหยวน
เงินหยวน
100จะ 100หยวนนะคะคือว่าค่าแรงวันละ100หยวน
อ๋อจริง
ก็คือทำเสร็จทั้ง
ร้อยโยนร้อยโยน หมดสมัครน่านี่เป็นหมูอะไร
หัวทั้งหนาทั้งนาเลย
เขียนห้องควันจ้ะ
แล้วก็จะเลี้ยงข้าววันละ
หนึ่งมื้อ
หนึ่งมื้อข้าวกลางวัน ข้าวเที่ยงนะคะ
กินอะไรก็
การตั้งขึ้นเนอะคนเดียวเจ้าเนอะ
ทุกคนก็กำลังกินส้มตำที่เราซื้อมานะคะ
เออ
อืม
มันก็น้องหลังก็ยังไม่ได้กินข้าวมาเรากินข้าวที่นาอีก ลำบากทุกคนเลย ดูตัง
10 11 12 13
เยอะมาก ขนาดนี้ยังไม่เสร็จเลยรับงานต่อแล้วนะ
8 19 20
ต่อทุกวันเลยไปทุกวันด้วยซ้ำ
หันไปเลี้ยงไอ้ไรเอาที่
เยอะมาก
เอาอันนี้
อันนี้วันนี้นะคนละหนึ่งใบ
อันนี้คนหนึ่งคน
คนละหนึ่งใบแดงๆไปเลย
อ๋อ
นี่ แบบนี้นี่เองดำนานะคะ วันละหนึ่งใบ10 วันก็10 ใบก็
เออปุ๋ย
1,000 หยวนนะเยอะมาก
เหลือใบหนึ่งกันนะไม่น้อย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกน่ะเหลือใบ
เอามาเจ็ดไว้
มันดีแน่
อะไร
เหลือไปใบหนึ่งให้น้องหลาวเงินเนี่ย
เอาไว้เคี้ยวไปแล้ว
ไว้เขียวไงวะ
หกก็อยากเช็ดปาก
ดูดกันนะ
อันนี้ประมาณ20ใบนะคะ20 ใบก็ถ้าคนหนึ่งไป
เปิดยาเสียบ
มันนี่ก็มาเอาจานน้อยเลยกะเพราอ่ะก็ว่า
ดำนาประมาณ 20วันก็จะได้ 20ใบ20 ใบนะ
นี่มาเอาจานน้อยกะเพราเอาเป็กมันไว้แล้วก็กาเปิ้นเรื่องที่ปลาซอยอีเนี่ย
2,000 หยวนว้าว ใบแดงๆติดกระเป๋ากลับบ้านนะคะไม่ต้องเหนื่อยแค่นั้น
แม่ ทางให้เมีย
ทะลุเมย์ใช่ไหมตรง
หนึ่งสอง
อายา
ก็ขนมน้ำมัน
สามสี่
อายา
ของคุณแม่ว่ะ
ห้าหก
เลย
เจ็ดแปดเก้าสิบ
อันนี้หน่อยจ้ะมันจะรู้มันจังสุดใจจ้ะเนาะ
11 12 13 14
อืม
มือโหลสดใจกัน
15
นี่สอบยังสิ
16
<laughs> มือแล้วไม่สุดใจ
17 18
19
19
นี่ก็ได้เศร้าไง
แต่ 19 ไว้เศร้าอย่าง
19 ใบนะคะคุณแม่
สาว
นี้
19 วัน
บ้านนี่ เอ๊ะอันนี้คือทำให้ปู่ผีเพี้ยน
เขาเนี่ยกลับมาได้อะไรนะ
ถึงเหนียงเธอ มันผักเหรอคะเนี่ย
เอาไปตั้งแต่ยังเศร้าเนาะ
สอบยาสมมติจะเศร้านี่นะ
19 ใบนะคะ
สอบยาว
โอ้โห
ไหน เออสอบยาวมาคุกทางบ้านนึงก็
ปีหน้าลงมือนะคะลงมือ
ถึงแล้ว
ก็ไม่ใช่พ่อเด็กปอกกันนะน้องจ้อยนะ
ทำเลย วันละหนึ่งใบหนึ่งใบโอ้ my god
2 6 7 8
เห็นแล้วอยากทำ
9 10 11 12 13 14
นี่ตอนนี้ก็คือลงมือแล้วนะคะกินข้าวเสร็จก็พักแป๊บหนึ่งแล้วก็ ลงมาดำนาต่อเจ้า แล้วหลังก็จะดำนะ ใส่ถุงมือแล้ว เดี๋ยวเราลอง ห่างหายจากการดำนาไปประมาณ ปีหนึ่ง มาดูว่าปีนี้จะดำเป็นไหมยังจะเป็นอยู่ไหมหรือว่าไม่เป็นแล้วนะ เหลืออีกแค่นิดเดียวเองอะเหลืออีกแค่1 2แล้วก็3นี้แล้วก็อยู่ที่นู่นอีกนิดนึงแค่นี้เอง โอเค ใส่หมวกแล้ว ใส่ถุงมือแล้วแล้วก็รองเท้าก็คือ บูทหรอไม่ใช่ อันนี้เขาเรียกแคปอดนะคะ ทางนู้นเขาเรียกแคปยัง
ไม่รู้อะตรงมือใครเป็นของใคร
เหมือนบูทแหละรองเท้าบูทหรือเปล่านะ
รองเท้าบูทนั่นน่ะ
ใช่ใช่รองเท้าบูท
มันยัง
แดดดีมากแดดดีมากมากนะคะ
เสียงแดด
ถ้าแบบ <laughs> ตากแดดก็คือดำกลับบ้านอีกแต่ ยิ่งดำอยู่ตากแดดอีกดำกว่าเดิมนะคะ โอเคเดี๋ยวลงมือกัน
ล้มไล่แท้ เข้าใจอ่ะออก
ได้เวลาลงมือแล้วนะคะเมื่อกี้ ทำไปแล้วนิดนึง ทำต่อค่ะ ตรงนี้ห่างจะไหนไหน คือ ก้ามันจะแบบว่า เขาจะทำมันเป็นสามส่วนนะคะแล้วก็เราก็จะสามารถดึงออกแบบง่ายๆเลย เมื่อกี้ดึงทางไหน เนี่ยมันก็จะดึงออกแบบนี้ แล้วก็ดำต่อ ไปต่อ อันนี้เขาเรียกว่าโดนล้อมนะคะ เสร็จเร็ว เสร็จไปแล้วสิ แค่นิดเดียวใช่ ดำไม่ ยังไงไม่เร็วเท่าคนอื่นเขา ช้าๆก็เลยโดนล้อมนะคะคือเขามาแบบเป็นแถวลงไปแต่เรายังอยู่ข้างบนแล้วเขามาเขาก็ จะมาล้อมเราไว้เราออกไม่ได้นะคะอันนี้แหละคนดำนาไม่เป็น
เขาไม่เอา
อันนี้จะ ไปรับจ้างดำนาไม่ได้นะคะไม่ได้ วันละ100 หยวนไม่ได้นะคะอันนี้ โอเคค่ะก็จะประมาณนี้นะคะน้องหลาวเงินดำนา ไว้รอดูคลิป ที่นาน้องหลาวเงินดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงอีกนะอันนี้เป็นนาของคุณป้านะคะแล้วก็คุณแม่เข้ามารับจ้างดำนาค่ะโอเค เดี๋ยวไปดูคุณแม่เขาดำนาว่าจะไวแค่ไหนนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าหาบก้านะคะคุณลุงจะหาบก้าออกไป ก้าเหลือ ก็เลยจะหาบก้าออกไป ที่นาอีกที่หนึ่งนะคะ
เลย มาเอาตะคนนี้โอ้ตะเจนี่นะ
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ น้องหลาวเงินก็คือดำนาเสร็จแล้วสำหรับน้องหลาวเงิน <laughs> ไม่ได้เสร็จสำหรับทุกคนนะ ทุกคนก็ยังดำอยู่แต่น้องหลาวเงินดำนิดนึงนะคะดำไม่เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวน้องหลาวเงินต้องกลับบ้านแล้ว ก็แวะมาดูนี่ อันนี้คือ ก้านะคะ ที่มันเหลือ แล้วก็จะเอาไป ถ้ามีนาอีกที่นึงโอ้ยหน้าเป็นดินหมดเลย <laughs> มันเหลือเราก็จะต้อง เอาไปถ้ามีนาอีกที่หนึ่งเราก็จะเก็บไปดำเก็บไปไว้ที่ไหนที่หนึ่งแล้วก็ไว้ดำนาต่อนะคะ แต่ถ้ามันเหลืออีกก็ต้อง มันก็จะมี หลายๆคนที่แบบ กล้าไม่พอหรือว่า กล้าไม่พอนั่นแหละเขาก็จะ ของเราเหลือเราก็จะให้เขาหรือว่าหรือไม่ก็ ซื้อเอาก็มีนะคะ ไม่แน่ใจว่าซื้อเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะก็ คือคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ <laughs> คนดำนาที่เมืองยางนะคะ ค่าแรงเท่าไหร่ก็คือ100หยวนนะคะ100หยวนก็ประมาณเงินไทยประมาณ500 บาทนะคะ500 บาท ถือว่าเยอะนะคะ1วัน500 บาท แล้วก็ตื่นเช้าๆทำตั้งแต่ตอนเช้าเพราะว่าถ้าเรามาสายใช่ไหม พอตอนกลางวันเนี่ยมันจะแดดแรงมากแดดแบบ ร้อนมันร้อนไงแล้วก็เขาก็จะแบบคนดำนาก็จะแบบรู้สึกว่ามันร้อนจน ดำนาก็จะไม่ค่อยแบบนั่นแหละ ก็คือมันร้อนอะเนาะใครก็ไม่อยากดำนาตอน มันร้อนๆเขาก็จะมาตั้งแต่ตอนเช้าตื่นเช้าๆมาแล้วก็ กินข้าวเช้าที่บ้าน กินข้าวเช้าที่บ้านแล้วก็ออกมาดำนานะคะแล้วก็กินข้าวเที่ยงที่ คน เจ้าของนาเจ้าของนาก็จะทำกับข้าวมาข้าวเที่ยงนะคะแล้วก็เลี้ยงคนมาดำนา100หยวนวันละ100หยวนข้าว1มื้อนะคะ แล้วก็ขากลับก็จะให้บางคนใจดีก็ให้น้ำส้มกลับบ้านก็น่าจะมีแหละทุกคน ทุกที่ก็จะให้น้ำส้มหรือว่ามาม่าอะไรต่างๆให้กลับบ้านนะคะของกินค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ดำนาพี่น้องเมืองยางดำนาค่าแรง อะไรประมาณนี้โอ้หน้าน้องคือมีแต่เหงื่อมีแต่แบบ <laughs> ดินแล้วก็เหงื่อไหลหมดเลยคือมันร้อนมากนะคะทุกคน
ก็เฮ็ดไต่นั่น
ดูน่าเกลียดมากเลย <laughs> ดูผมเปียกหมดเลย
นายอ่ะ
เหงื่อนี่คือดูจากผมแล้วก็หน้าน้องหลาวเงินนะคะว่า มันร้อนแค่ไหนแดดมันแรงแค่ไหนนะมันร้อนขนาดไหนโอ้ต้องแบบใส่หมวกใส่เสื้อคลุมแบบ แขนยาวขายาวใส่รองเท้าบูทอีกแล้วก็ถุงมือก็คือเอามือก็คือใส่ถุงมืออีกแล้วก็ใส่หมวกใส่อะไรนะคะก็คือร้อนมาก จากที่แบบ ถ้าอยู่บ้านธรรมดามันแดดประมาณนี้เราก็คือเราใส่เสื้อแขนสั้น หรือกางเกงขาสั้นอะไรเงี้ยอยู่สบายๆมันก็จะไม่ค่อยร้อนขนาดนี้แต่อันนี้ต้องมาตากแดดแล้วก็ต้องใส่เสื้อ คลุม ทุกอย่างหมดเลยมันก็จะร้อนประมาณนี้ดูผมดิ แต่นี้พากินนมนะเดี๋ยวว่าจะกลับบ้านละ ดำนาก็คือไม่ได้ยากนะคะก็ถือว่าง่ายอยู่แต่ว่าเราต้อง เร็วทำเร็ว เหมือนคนอื่นเขาให้แบบ ให้ไม่เหลือเหมือนแบบ ในนาก็ไม่ให้เหลือเราแค่เราคนเดียวนะคะ เขาไม่ต้องรออ่ะ คือ ดำนาไว ให้ไวไวเหมือนคนอื่นเหมือนคุณแม่เขาดำนาตอนนี้ก็คือไวมากนะคะ แล้วก็คือถ้าน้องหลังตอนนี้น้องหลังยังแบบเหมือนยังไม่คล่องแคล่วหรือเปล่า ยังแบบ ยังทำเป็นอยู่แต่ว่าไม่ไวนะคะมันก็เลยแบบ รับจ้างดำนาไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวโดนด่านะคะ ค่าแรงวันละ100 หยวน ไม่เหมาะค่ะประมาณ50 หยวนก็ ยังไม่ได้เหมือนกันประมาณ30 หยวนได้อยู่ <laughs> ทั้งวัน30 หยวนนะคะ โอเคก็อันนี้คุณแม่เขาก็จะได้ประมาณวันหนึ่งละ100 หยวนก็500 บาท 20,000 จัด 20,000 จัดนะ20,000 จัดใช่20,000 จัด ก็มีความสุขเนี่ย เหมือนไม่ใช่เราคนเดียวที่ดำนามันมีหลายๆคน เหมือนแบบอันนี้ถือว่าน้อยนะคะยังมีแบบ คุณแม่เข้ามาแค่6 คน 6 คนเองนะคะแต่ จริงๆอ่ะกลุ่มคุณแม่เขาจะมีประมาณ10 กว่าคนนะแต่แยกไปทำอีก ที่หนึ่งอีกนา อีกที่นึงแหละคือรับ คนละแบ่งคนละครึ่งไง ถ้าแบบอันที่นี่นาเยอะเขาก็จะจ้างคนเยอะนะคะแต่นี่มันไม่ได้เยอะก็เลยจ้างแค่6 คนก็ คุณแม่เขาก็มา6 คนแล้วก็ส่วนอีก 5-6 คนก็ไปอีกที่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะก็จะบรรยากาศดำนาวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะที่เมืองยางก็น้องอ๋องก็จะกลับบ้านแล้วเมื่อกี้คือ ตามหาคุณแม่ที่แบบเฮ้ยอยู่ตรงไหนอยู่ที่ไหนน้องเหล่าก็ยังไม่เคยมานาคุณป้านี้เลยคุณป้าเลยนะคะคุณป้าน้องเหล่าเนี่ยยังไม่เคยมาเลย นาที่นี่ยังไม่เคยมาแล้วก็อันนี้ครั้งแรกนะก็คือสุ่ม มั่วซั่วมาแล้วก็ ถนนก็คือไม่ได้ดีนะไม่ดีเลยเดี๋ยวน้องเหล่าเงินออกไปถ่าย เดี๋ยวขากลับจะถ่ายให้ทุกคนชมนะคะว่าถนนมันยากขนาดไหน ต้องขับรถเก่งขนาดไหนแน่ๆต้องขับรถเก่งขนาดไหนนะ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนนะคะ โอเคจะกลับแล้ว บอกมาเนอะ บ๊ายบาย ยิ้ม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 ให้กล้องก่อน <laughs> โอเค จะกลับละ ดูจากถนน โอ้ มันต้องเข้ามาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เห็นไหม มอเตอร์ไซค์น้องหลาวอยู่ไหน อยู่ตรงนู้น น่าจะเห็นกันนะ นี่ทุกคนดูจากถนนที่น้องหลาวเงินต้องไปนะ ไปถึงนู่น อุ้ยดีเลยนะคะ เดี๋ยว ถ่ายแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขับรถไปก่อนนะ อันนี้ถือว่าแดดแล้วนะ แต่ถ้าไม่แดดนี่จะขนาดไหนนะ ถ้าแดด อ๋อ ถ้าไม่แดดฝนตกนี่คือ น่าจะขับมาไม่ได้ละเส้นนี้ โอเคค่ะ กลับถึงบ้านแล้วนะคะ โอ้ยผมยุ่ง ผมยุ่ง <laughs> ไปหมด กลับถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้ ถนนก็คือ ต้องจ้องถนนให้ดีนะ ไม่งั้นที่ล้มมอเตอร์ไซค์ <laughs> ถนนคือสุดยอดค่ะ ดูน้องเงิน เสื้อน้องหลาวเงินดูสิ ดินหมดเลยอะ่ะ ไปดำนามันจะเป็นน้ำที่ข้าวอะ่ะ มันจะเป็นดินไง พอเราถอนกล้ามาแล้วเราปักปักปักไปมันก็จะ น้ำมันก็จะเหมือนแบบกระเด็นใส่ ไม่รู้กระเด็นโดนไหน <laughs> โอเคค่ะ โอ้พรุ่งนี้ตื่นเช้า พรุ่งนี้ตื่นมาคือแบบ ต้องปวดหลัง นั่นแหละ ปวดหลังนะคะ ไม่ได้ดำนานาน คอก็เริ่มแบบเคล็ดแล้ว <laughs> ตอนนี้ <laughs> หล่อเล่นค่ะ มีนิดๆนะคะ แต่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาจะเป็นยังไง โอเคค่ะ ก็ตั้งเปิดคลิปมาต้องหลังมันบอกว่าจะตามติดชีวิตคนดำนาใช่ไหมแต่ ไม่ได้ตามติดนะ ยังไม่ได้ไปตั้งแต่ตามติดตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงเสร็จนะ แต่เรารีบกลับก่อน โอ้มันร้อนมากนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปคนที่เมืองยางเขาดำนาค่าแรงเท่าไหร่ แล้วก็ยังเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ <laughs> เป็นประมาณนี้แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> เราเงินพูดอะไรเนี่ย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตาม กดกระดิ่งทั้งหมดให้น้องหลาวเงินด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะแน่เดี๋ยวก่อนนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องหลาวเงินด้วยนะคะ <laughs>